กาดหมั้วเจ้า กาดหมั้วบ้านถ่อนยามเจ้า อันยานั่นน่ะ
บอย
เออ ผักเหรอ มะเขือส้ม
มะเขือส้มน้อย
นี่หมากแป๊บ
น้องอ้อนนี่กินได้ แค่นั้นเหรอ
อะไรตัว อันนี้ผักหยังนี่
อันนี้ อ๋อ ต้นข่อ อันนี้ผักไทย
ผักตุน ข้าว
เจ้า
เออ ซื้อกับข้าว นี่แกงสิบบาทขายกินเลย หมอนมันนำมาเด็กกะ เออ คือหมอนไปนะ
มาสิ
มาสิ เอามาวางไว้เลยนะ เป็นจักรยาน
มาดีนะ
มา
มา มาจ้ะ
เออ ยังก็
โนดีสิ
นี่เลย
โนดี
สิบบาทมันมีแต่เดือน นี่เนี่ยขายเนี่ย เอาหนึ่งกะ เออ อันนี้เนี่ยนะ ป่า มีผลไม้ก็
มี มีม่วง มีส้ม มีองุ่น
องุ่นอยู่ไหน
นี่ละ องุ่นนี่ละ
จะได้นะ
ห้าบาท เจ้า แอปเปิ้ลเอาก่อน ส้มมาก่อนพี่
มาเอา เอา เอาองุ่น
ห้าบาทจ้า
ตัวเอาอะไร
อะไรจ๊ะ
เอาผักหนึ่งชุดเหรอ
จ้ะ เอาตาแดงเหรอจ๊ะ
ตาแดงจ้า